ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์จังหวัดสมุทรปราการครับได้ฉลองเปิดศาลาหนึ่งร้อยปีชาตกาลของคุณพ่อดรอุทัยยังประภากรนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์จังหวัดสมุทรปราการขึ้นมาพร้อมเปิดให้ผู้สูงอายุนั้นเข้าเที่ยวชมฟรีด้วยตลอดเดือนกรกฎาคมทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการนายจรูญยังประภากรประธานกรรมการบริหารบริษัทฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการจำกัดพร้อมด้วยนายธนชาติยังประภากรผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารบริษัทฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการให้การต้อนรับคณะของนายปองพลอดิเรกสารอดีตรองนายกรัฐมนตรีนายปรพลอดิเรกสาร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายวัฒนาเจริญจิตนายอำเภอเมืองสมุทรปราการที่ได้รับมอบหมายจากนายสุภพิชชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ มาเป็นประธานในพิธีเปิดศาลาหนึ่งร้อยปีชาตกาลคุณพ่ออุทัยยังประภากรซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งฟาร์มครับ โดยภายในงานมีนายกฤษดาครองสวัสดิ์ปศุสัตว์จังหวัดสมุทรปราการนายบุญเลิศชัยจิตนานนท์ประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการ นายไพบูลย์พินเที่ยงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนายเมทัศน์แปลกพงศิริรองนายกเทศมนตรีตำบลบางปูนายพุทธชาติเชื้อไทยอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวอนุสรายังตรงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการพรรคไทยรักไทยนายวิชัยจันทร์จำรูนประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการนายณัฐวุฒิพินเที่ยงกำนันตำบลท้ายบ้านพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนเข้าร่วมภายในงาน นายจรุนยังประภากรประธานกรรมการบริหารบริษัทฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการจำกัดก็กล่าวว่า ศาลาดังกล่าวนั้นเดิมเป็นบ่อเพาะพันธุ์เพาะเลี้ยงจระเข้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ประกอบกับวันนี้ก็เป็นวันครบรอบหนึ่งร้อยปีของคุณพ่ออุทัยยังประภากรซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งฟาร์มและเพื่อเป็นการฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีชาตกาลของคุณพ่ออุทัยทางคณะผู้บริหารฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการก็ได้กำหนดจัดพิธีเปิดศาลาหนึ่งร้อยปีแห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเที่ยวชมนิทรรศการและความเป็นมาต่างๆภายในฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เด็กๆนักเรียนที่เดินทางมาเที่ยวชมเป็นหมู่คณะเป็นแหล่งข้อมูลสำหรับการศึกษาหาความรู้ด้านชีวภาพประเภทสัตว์เลื้อยคลานพร้อมเปิดให้ผู้สูงอายุและผู้พิการครับได้มาเที่ยวชมภายในฟาร์มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับไม่เสียค่าผ่านประตูตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด